อำเภอคอนสารตั้งอยู่เหนือสุดของจังหวัดชัยภูมิ เป็นเขตรอยต่อระหว่างอำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์ อำเภอภูผาม่าน และอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ตำบลดงบัง เป็นพื้นที่ลุ่มเหมาะสำหรับการทำการเกษตร พืชผลส่วนใหญ่คือ ข้าว อ้อย หม่อนไหม และผัก แหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญคือ ลำห้วยน้ำพุ ไหลผ่านหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 6 ลำน้ำเชิญ ไหลผ่านหมู่ที่ 5 หมู่ที่ 7 และหมู่ที่ 9 ชาวบ้านได้อาศัยเป็นแหล่งจับสัตว์น้ำเพื่อบริโภค ในยามว่างจากงานไร่งานนา ตำบลดงบัง มีทั้งหมด 9 หมู่บ้าน อยู่ในเขตรับผิดชอบของเทศบาลตำบลคอนสาร 1 หมู่บ้าน อีก 8 หมู่บ้านอยู่ในเขตรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบล ทั้งตำบลมี 1,237 หลังคาเรือน ประชากร 4,281 คน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน 126 คน กลุ่มเป้าหมายที่สำคัญได้แก่ วัยเรียนอายุ 7-14 ปี 525 คน อายุระหว่าง 15-75 ปี 3,215 คน อายุ 40 ปีขึ้นไป 2,294 คน ผู้สูงอายุ 976 คน ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง 667 คน และผู้พิการ 154 คน หน่วยงานและองค์กรที่สำคัญในพื้นที่ประกอบไปด้วย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 1 แห่ง โรงเรียน 6 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียน 3 แห่ง วัด สำนักสงฆ์ 7 แห่ง และยังมีกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมตำบลดงบัง ที่เป็นวิสาหกิจชุมชน ก่อตั้งจากคนในท้องถิ่น นำภูมิปัญญาพื้นบ้านมาต่อยอดสร้างคุณค่า จนได้รับรางวัลระดับประเทศมากมายและต่อเนื่อง การดำเนินงานโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ต้องอาศัยเครือข่ายสุขภาพในตำบลคือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นำข้อมูลสุขภาพมาเสนอในที่ประชุมสนับสนุนด้านวิชาการ องค์การบริหารส่วนตำบลสอดรับงบประมาณและสนับสนุนกำลังคน ผู้นำชุมชนเน้นการประชาสัมพันธ์พร้อมติดตามผลงาน สถานศึกษาเป็นผู้ให้ความรู้และปลูกฝังค่านิยมเรื่องสุขภาพแก่เยาวชน ชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ช่วยสร้างกระแสและคัดกรองกลุ่มเสี่ยง ซึ่งเครือข่ายสุขภาพตามที่กล่าวมาทำหน้าที่ตามคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบล เพื่อเสนอ พิจารณา เห็นชอบ กำกับติดตาม แผนงานหรือกิจกรรมด้านสุขภาพที่เกิดขึ้นในตำบล เช่น การจัดการมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล โดยเน้นการลดปริมาณขยะจากครัวเรือน พร้อมแยกประเภทขยะก่อนทิ้ง องค์การบริหารส่วนตำบลทำทะเบียนผู้ประกอบการดูดสิ่งปฏิกูล และทำข้อบัญญัติเพื่อเฝ้าระวังไม่ให้ทิ้งสิ่งปฏิกูลใกล้แหล่งน้ำหรือไร่นาของชาวบ้าน อาหารปลอดภัย มีการตรวจสารปนเปื้อนในอาหารที่ร้านอาหารและแผงลอยจำหน่ายอาหารประกอบไปด้วย บอแรกซ์ กันรา ฟอร์มาลีน ฟอกขาว สารเร่งเนื้อแดง และยาฆ่าแมลง อีกทั้งเฝ้าระวังร้านขายส้มตำให้ใช้ปลาร้าสุกในการประกอบอาหารครบ 100% การคัดกรองพยาธิใบไม้ตับในประชาชน 15 ปีขึ้นไป เก็บตัวอย่างส่งตรวจทั้งสิ้น 683 ตัวอย่าง คิดเป็นร้อยละ 21 พบไข่พยาธิใบไม้ตับ 63 ตัวอย่าง คิดเป็นร้อยละ 9 ของตัวอย่างที่ส่งตรวจ หลังจากพบไข่พยาธิใบไม้ตับ จึงให้ทานยาฆ่าพยาธิและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วทำการตรวจอีกรอบ พบติดพยาธิใบไม้ตับซ้ำ 8 ราย การคัดกรองมะเร็งท่อน้ำดี ในกลุ่มเสี่ยงอายุ 40 ปีขึ้นไป ด้วยวิธีอัลตราซาวด์จำนวน 332 คน คิดเป็นร้อยละ 14 มีผลผิดปกติ 17 คน เมื่อส่งไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ พบว่าไม่ได้ป่วยด้วยมะเร็งท่อน้ำดี แม้ว่าจะไม่มีผู้ป่วย แต่ตำบลยังมีแผนการดูแลแบบประคับประคองเตรียมไว้ โดยบูรณาการกับงานเยี่ยมบ้านของผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ผู้พิการ ของสหวิชาชีพจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมี 2 ลักษณะคือ การให้ความรู้เรื่องพยาธิและการใช้ห้องส้วมอย่างถูกวิธีแก่เด็กในโรงเรียน โดยครูและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข การให้ความรู้นำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อลดเสี่ยงโรคพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งท่อน้ำดี แก่ประชาชน 40 ปีขึ้นไป ที่ตรวจพบไข่พยาธิใบไม้ตับ และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เพื่อเป็นแกนนำสุขภาพในการป้องกันการติดพยาธิใบไม้ตับ และป่วยด้วยมะเร็งท่อน้ำดี จากการดำเนินงาน ตำบลวิถีใหม่ ปลอดภัยจากโรคพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งท่อน้ำดีของตำบลดงบัง พอจะใช้คำขวัญเพื่อกล่าวให้เป็นเอกลักษณ์ของตำบลได้ว่า วิถีชีวิตคน สู่สุขภาพชุมชนที่ยั่งยืน ตำบลวิถีใหม่ ปลอดภัยจากโรคพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งท่อน้ำดีของชาวดงบัง มีความเชื่อมโยงกับงานเน้นหนักของอำเภอคอนสาร โดยคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ ขับเคลื่อนเรื่องคอนสารเมืองแห่งความสุข ที่ปลอดภัยจากอุบัติเหตุทางถนน ผู้คนสุขภาพดีด้วยอาหารปลอดภัย และบ้านเมืองสะอาดน่าอยู่ มีการจัดการสภาพแวดล้อมและมูลฝอยที่ดี ด้วยนโยบายดังกล่าวของพชอ.ช่วยให้การประสานงานและขอความร่วมมือจากท้องถิ่นท้องที่รวดเร็วมีประสิทธิภาพมากขึ้น จากการดำเนินงานที่ผ่านมา พบข้อจำกัดมากมาย เช่น การเก็บตัวอย่างอุจจาระ เป้าหมายที่ให้การยินยอมไม่ส่งตลับตรงตามนัด ด้วยเหตุที่ว่าไม่ขับถ่ายทุกวัน หากจะเก็บตกจำนวนก็น้อย ไม่คุ้มกับการส่ง เนื่องด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไม่สามารถตรวจเองได้ เพราะไม่ชำนาญด้านการใช้กล้อง การคัดกรองมะเร็งท่อน้ำดี มีแพทย์เพียงท่านเดียวที่สามารถให้บริการได้ ทุกตำบลจึงต้องแบ่งนัดกลุ่มเป้าหมายมารับบริการ กว่าจะครอบคลุมคงต้องใช้เวลาหลายปี สถานการณ์โรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีไม่รุนแรง ทำให้การตื่นตัวของประชาชนน้อยตามมาด้วย ถึงแม้ผลงานไม่บรรลุเป้าหมายครบทุกข้อ แต่ต้องพยายามขับเคลื่อนกันต่อไป ดังคำกล่าวที่ว่า ปัญหามีไว้พุ่งชน
เมื่อถึงเวลาที่คนไม่เอาไหน ให้ทำเพื่อหัวใจ พร้อมออกเดินทางไกลแสนไกล โลกใบนี้ฉันกว้างใหญ่ ทุกวันคือฝัน